สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมารีวิวชุดเซตตัวใหม่นะครับที่มี potential สูงสุดเลยว่าจะกลายเป็นชุดเซต meta นะครับนั่นก็คือชุดเซตไคเซอร์ของ Teostra นั่นเองนะครับรวมไปถึงจะมีรายละเอียดของทางฝั่ง gem Decoration อันใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้ด้วยนะครับน่าจะเป็น gem ที่จำเป็นในการ build set meta ของเราเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆอัปเดตต่างๆจากเกม Monster Hunter Rise ในอนาคตที่ผมจะนำมาเสนอกันนะครับ ชุดเซตที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือชุดเซตไคเซอร์นะครับเป็นชุดเซตที่ได้มาจาก Monster Teostra เป็นมังกรธาตุไฟนะครับเป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมตอนนี้เลยซึ่งการที่เราจะปลดล็อก quest ของ Teostra ได้เนี่ยเราจะต้องเพิ่ม Hunter Rank ของเรามาถึงเลเวล 40 นะครับจะเป็นการปลดล็อก quest ของ Teostra The Emperor of Flame หลังจากที่เราจัดการเขาได้แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกตัวชุดเซตของเขานะครับหรือว่าชุดเซตไคเซอร์นั่นเองก่อนอื่นเรามาดูทางฝั่งของสกิลในชุดเซตกันก่อนดีกว่านะครับว่าสกิลของเขาหน้าตาเป็นยังไงซึ่งสกิลที่ได้มาจากชุดเซตนี้นะครับจะเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่จำเป็นมากๆในการ boost up damage ของเราเลยนั่นก็คือฝั่ง Critical นะครับจะมีสกิล Critical Eye ติดมาที่เลเวล 6 เลยนะครับ Critical Boost อีก2เลเวลติด Teostra Blessing มาที่เลเวล 4 นะครับและสุดท้ายก็คือสกิล Master Touch นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับ Master Touch เนี่ยในภาค World ภาคก่อนวิธีการทำงานของมันจะเหมือนกันเลยกับในภาคนี้นะครับแต่รูปแบบของมันเปลี่ยนไปก็คือถ้าเรามีสกิล Master Touch อยู่ในภาคก่อนนะครับภาค World เนี่ยทุกครั้งที่เราตีติด Critical เราจะไม่เสียคมไปนะครับ 100% เลยจะเป็นสกิลของเซตโบนัสจากชุดเซต Teostra นะครับใส่ 3 ชิ้นแต่รอบนี้มันเปลี่ยนไปนะครับกลายมาเป็นสกิลที่เป็นเลเวลแทนจะเห็นได้ว่า Master Touch มีทั้งหมด3เลเวลนะครับซึ่งวิธีการทำงานของมันก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับมันจะทำให้เราไม่เสียคมในกรณีที่เราติด Critical แต่ว่าโอกาสที่จะไม่เสียคมเนี่ยไม่ได้เป็น 100% เหมือนในภาคก่อนแล้วนะครับจะเปลี่ยนไปก็คือจะเปลี่ยนเป็น 20% ที่เลเวล 1 40% ที่เลเวล 2 และ 80% ที่เลเวล 3 นะครับ และหนึ่งสกิลใหม่ที่ติดมากับชุดเซตด้วยนะครับนั่นก็คือ Teostra Blessing นั่นเองนะครับจะมีทั้งหมด4เลเวลเลเวล1เลเวล2เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Attack ธาตุไฟรวมถึงจะเป็นการ build up ตัวระเบิดนะครับเพิ่มอีก 10% 5% ตามเลเวลเลยที่เลเวล3จะเป็นการกันพิษทั้งหมดนะครับเป็นชุดเซตที่เอาไว้ต่อกรกับ Chameleos โดยเฉพาะเลยและสุดท้ายนะครับที่เลเวล4จะป้องกันการถูกขโมยนั่นเองนะครับหรือว่าการขโมย buff ของเจ้า Chameleos และอีก2สกิลก็คือ Critical Eye และ Critical Boost นะครับ Critical Boost เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม Crit Damage ของเรานะครับ Crit Damage ในเกมนี้เนี่ยถ้าเราตีติด crit มันจะเพิ่มที่ 1.25 หรือว่า 25% นะครับในกรณีที่เราไม่ได้ใส่สกิล Critical Boost นะครับซึ่งสกิล Critical Boost เนี่ยไม่ได้ส่งผลให้กับการ cri ทาง damage ธาตุนะครับจะส่งผลกับ raw damage ของเราเท่านั้นที่เลเวล1บวก30 ที่เลเวล2เป็น 35 และที่เลเวล3เป็น 40% นะครับก็คือคูณ 1.4 และสกิลสุดท้ายก็คือ Critical Eye นะครับจะให้ Affinity กับเราที่ 40%ในกรณีที่เราใส่ได้ที่เลเวล7นะครับแต่ในเซตนี้เนี่ยติดมาที่เลเวล6 Affinity ในเกมนี้หมายถึงโอกาสติด Critical นะครับหรือว่า Critical Chance นั่นเอง คือถ้าเราใช้คู่กันระหว่าง Critical Eye กับ Critical Boost ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเราลองมาไล่ดูกันแต่ละส่วนเลยดีกว่านะครับว่ามีสล็อตแล้วก็มีสกิลอะไรติดมาบ้าง ที่ส่วนหัวเนี่ยเป็นส่วนที่ดีที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับจะมีสล็อตเลเวล1มาแค่1สล็อตแต่ว่าสกิลที่ติดมาคือสกิล Critical Eye ที่เลเวล3เลยนะครับแล้วก็ติด Critical Boost มาที่เลเวล1ด้วย ถ้าลองคิดกลับกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันคุ้มขนาดไหนก็คือให้ลองเอาจำนวนสล็อตของสกิลเนี่ยลองมาคำนวณดูนะครับอย่างเช่นหมวกอันนี้เนี่ยติด Critical Eye Level 3 เท่ากับ 6 สล็อตนะครับเพราะว่า Critical Eye เนี่ยเป็นสกิลสล็อตเลเวล2บวก Critical Boost ที่เป็นสล็อตเลเวล2ก็จะเป็น 8 แล้วคะแนนของเขาก็จะสูงมากๆเลยนะครับต่อมาที่ส่วนเสื้อจะมีสล็อตมาที่เลเวล1เหมือนกันแต่ว่าสกิลเนี่ยจะเป็น Critical Eye กับ Master Touch นะครับแล้วก็ติด Teostra Blessing มาอีก 1 อัน ต่อมาที่ส่วนแขนนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชิ้นหลักที่เราใช้ในการ build meta ของเรานะครับที่แขนเนี่ยมันจะมีสล็อตเลเวล2มา1สล็อตนะครับและติดสกิล Critical Eye 1 level Teostra Blessing 1 level แล้วก็ Critical Boost อีก1 level นะครับแต่ที่แขนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำยากที่สุดนะครับเพราะว่าจะต้องใช้ Teostra Gem ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่หายากที่สุดของ Teostra นะครับและชิ้นต่อมาก็คือกางเกงนะครับ กางเกงเนี่ยจะมีสล็อตเลเวล3มา1สล็อตนะครับ แล้วก็ติดสกิล Critical Eye มาแค่เลเวล1กับ Teostra Blessing มาอีก1เลเวลนะครับ และสุดท้ายก็คือทางฝั่งของรองเท้า รองเท้ามีสล็อตเลเวล1แค่1เลเวลและติดสกิล Teostra Blessing กับ Master Touch มานะครับ ซึ่งส่วนที่ผมมองว่าน่าใช้นะครับ น่าเอาไปลองบิวดูก็คือทางฝั่งของถุงมือนะครับ ที่จะได้ Critical Eye กับ Critical Boost มารวมไปถึงสล็อตเลเวล2และอีกส่วนหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือทางฝั่งของหมวกนะครับที่ Critical Eye สูงมาก แล้วก็ติด Critical Boost มาด้วยนะครับอีก1เลเวล ต่อไปเราไปดูเรื่องของ gem อันใหม่ดีกว่านะครับว่ามี gem อันใหม่อันไหนเข้ามาบ้างนะครับ ผมจะพูดถึง gem ที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญแล้วกันนะครับ gem อันแรกที่น่าสนใจก็คือตัวของ Mastery Gem นะครับ อันนี้จะให้สกิล Master Touch กับเรา ซึ่งสกิล Master Touch เนี่ยผมพยายามลองบิวให้ติด Master Touch มาเยอะๆเหมือนกันนะครับบิวแต่มันบิวยากขึ้นมากจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ชุดเซ็ตของเราเนี่ยก็ยังมีสล็อตที่ค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะยังใส่ไม่ได้สำหรับทางฝั่งของ Master Touch ซึ่งตัว gem เนี่ยจะต้องใช้ Fire Dragon Scale นะครับ ได้จาก Teostra Teostra Main ก็ได้จาก Teostra และสุดท้ายก็คือ Goss Harag Bell นะครับ อันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนที่หายากที่สุดของ Goss Harag นั่นเอง สกิลต่อมาก็คือ Handicraft นะครับ Handicraft เป็น gem level 3 เหมือนเดิม เรื่องของ Handicraft เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับ Sharpness หรือว่าคมของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่า จริงๆ แล้วเราควรจะมีคมเป็นสีเขียวสีขาว หรือว่าจะแค่สีเหลืองก็พอนะครับ อันนี้เป็น mechanic ที่สำคัญมากของเกม Monster Hunter Rise เลย และ Handicraft เนี่ยมันส่งผลเรื่องของคมนะครับ มันจะเพิ่ม Weapon Sharpness ของเราอีก 10 หน่วยที่ Level 1 Level 2 ก็ 20 30 40 50 ขึ้นไปนะครับ Max ที่ Level 5 เลย ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ทำก็คือจะมี Deora Dragon Scale อันนี้จะได้มาจาก Kushala Daora นะครับ Deora Horn เหมือนกันได้มาจาก Kushala และชิ้นสุดท้ายก็คือ Purple Magna Orb อันนี้จะเป็น Orb ที่ได้มาจาก Magnamalo นะครับ และอีก 2 สกิลต่อมาที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ Tenderizer หรือว่า Weakness Exploit และอีก gem หนึ่งก็คือ Critical หรือว่า Skill Critical Boost นั่นเองนะครับ เรามาดูกัน gem Tenderizer เนี่ยมันเป็น gem level 2 เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถสร้างได้โดยใช้ตัวของ Ragna Karashi Spike นะครับ 3 อัน Almudron Claw นะครับ 3 อัน และสุดท้ายก็คือ Naga Medulla ชิ้นส่วนที่หายากที่สุดของ Nargacuga ครับผม ซึ่งสกิล Tenderizer เนี่ยเป็นสกิลที่สามารถ boost up Affinity หรือว่าโอกาสติด Critical ของเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่แค่3 level มันจะบวกถึง 50%เลยในกรณีที่เราตีที่จุดอ่อนนะครับ ซึ่งจุดอ่อนของ monster เนี่ยหมายถึงตรงที่มี hit zone 45 ขึ้นไปนะครับ เราสามารถเช็คได้จากตัวตาราง Hunter Note นะครับว่าตรงไหนคือจุดอ่อนของ monster ซึ่งถ้ายกตัวอย่างเช่นของ Teostra เนี่ยส่วนที่เป็นจุดอ่อนของเขาก็คือหน้านะครับหรือว่าที่หัวของเขานั่นเอง head นะครับจะเห็นได้ว่าที่เป็นเลข 45 เนี่ยจะมีอยู่แค่ที่ตำแหน่งหน้าของเขาแค่นั้นเลยที่มากกว่า 45 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ Weakness Exploit Work เนี่ยเราก็ต้องไปตีที่หน้าเขานะครับประมาณนี้ และ gem ชิ้นสุดท้ายที่เป็นอีกหนึ่ง gem ที่สำคัญมากนะครับนั่นก็คือ gem Critical ที่ได้สกิล Critical Boost มานั่นเองนะครับ gem Critical เนี่ยมันจะสร้างโดยใช้ Apex Blaze Sack นะครับซึ่ง Apex Blaze Sack เนี่ยจะ drop มาจากตัวของ Apex Rathalos นะครับชิ้นต่อมาก็คือ Magnamalo Horn อันนี้จะได้มาจากเขาของ Magnamalo และสุดท้ายก็คือ Almudron Plate นะครับจะ drop มาจากตัว Almudron นั่นเอง โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับมารีวิวตัวของชุดเซตแล้วก็ gem ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกม Monster Hunter Rise Patch 2.0 นะครับที่คิดว่าน่าจะเป็น gem สำคัญในการ build meta ก็ลองไป build กันดูนะครับตอนนี้ผมก็กำลังลอง build อยู่เหมือนกันกำลังหาอาวุธนะครับว่าอาวุธไหนเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะครับคิดว่าตอนนี้อาวุธนากาน่าจะไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดแล้วนะครับน่าจะมีอาวุธที่ดีกว่าเขาขึ้นมา เพราะว่าเราสามารถใช้ตัวของสกิล Critical Eye นะครับในการ boost up Critical ของเราให้มากกว่าอาวุธนากาได้นะครับโอเค ถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ